มีเรือกำลังออกเลย ช่างหนึ่งอยู่ริมแม่น้ำตาปีท่าเรือนอนเต่าบ้านดอน บรรยากาศดีครับเช้านี้ อากาศดีจังเช้านี้ ยี่สิบเมษายน หกแปด ท่าเรือนอนครับส่วนนี้ท่าเรือนอนน่าจะเป็นเกาะ เกาะเต่าประมาณนั้น อากาศดีมากเลยเนี่ยริมแม่น้ำตาปี เรือนอนเกาะพะงัน อ๋อ เรือนอนเกาะพะงันนี่เอง ลานออกกำลังกายเนาะ ใครจะเดินทางเที่ยวครับเดินทางกับเรือนอนกลางคืนออกทุกห้าทุ่มนะ
เป็นเกาะเต่า
มีเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่านะครับ
เรือนอนเกาะด้านหน้า
แล้วก็
ตรงนู้นจะเป็นเกาะสมุย
เอ่อ ออกจากตรงนี้ห้าทุ่ม
เกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่า
ทุกคืนนะ ช่วงนี้ไม่มีมรสุมนอนสบายๆตื่นเช้าที่เกาะเลยทีเดียว
เออ
จ็อกกิ้งเช้าๆอายุมากแล้วเดินแบบเร็วๆก็พอ เจ้าตูบว่าไงลูก มีเรือกำลังออกเลย เดินไปเล่นดูสิ ห้ามว่ายน้ำนะครับตรงนี้ ห้ามว่ายน้ำเพราะน้ำลึกมากตรงจุดนี้ ไม่ได้เลยแหละ น้ำลึกมากตรงจุดนี้นะ โคลงเคลงหน่อยๆมันเป็น มันเป็นแพเนาะ ลมดีจังเลย เรือออก เช้าๆครับ บรรยากาศ ชาวบ้านยังใช้เรือสัญจรกันอยู่ แม่น้ำตาปี เห็นไหมเห็นหอนาฬิกาไหม หอนาฬิกาอันเลื่องชื่อบ้านดอน ดูหอนาฬิกาเนี่ยงบประมาณ ก่อสร้างหกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นบาท ถ้วน อือหือโอ้โหเขาตกปลากัน ออกกำลังกายได้เช้าๆ ที่ร่มๆแดดยังแจ่มครับแต่ว่าไม่ร้อนนะสุราษฎร์ธานี อืม นั่งเล่นสักพักหนึ่ง สบายๆที่ไหนเป็นยังไงมั่ง สุราษฎร์ไม่มีฝนแน่นอนอาจจะมีช่วงบ่าย สบายๆ